คิดว่ามันที่เราอยากกินพี่น้องคะ เออ สิใส่ผักหยังเราก็ อั่น หามาใส่เอาพี่น้อง เราบ่ต้องแบบว่า เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคะ เออ เราต้มลง สมมุติว่าเราน้ำซุปแซ่บแล้ว เราก็เอาที่เราเตรียมไว้นี่ใส่หม้อ ว่าต้องให้มันครบเครื่องมากหรอกค่ะพี่น้องคะ เราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสาคิดจั่งใดบุ <coughs> คิดอยากกินเนาะค่ะพี่น้องก็รีบมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็รีบมาถ่าย อั่น เว้าให้เพื่อนเพื่อนฟังว่า ว่ามื้อนี้ยายสาสิเฮ็ดสุกี้กินค่ะพี่น้องคะ เอ้า มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง มันสิค่ำก่อน เดี๋ยวไปเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะ หม้อคือสิ หม้อคือสิเดือดได้ที่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หยังเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ อั่น คำว่าสุกี้นี่ก็คือเรามีน้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ซื้อสำเร็จมา แล้วก็เราก็มา ซุมื้อนี้พี่น้องคะ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังมากเลยค่ะพี่น้อง อั่น เครื่องทุกอย่างเราก็ซื้อเอาซะน้องคะ ยายสาเฮ็ดเป็นโลเลยนี่นะ เออ เฮ็ดกินเต็มที่เลยพี่น้องคะ เครื่องก็ครบ เป็นเครื่องสุกี้นั่นก็มีต่างหาก มีน้ำจิ้มต่างหากพี่น้องเอ้ย ซุมื้อสำเร็จโลดค่ะพี่น้องคะ <coughs> โอ้ย บ่ทันค่ำอยู่ยายสาก็บ่มีเสียงเนาะ ซุมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดคิดว่ามันที่เราอยากกินพี่น้องคะ เออ สิใส่ผักหยังเราก็ อั่น หามาใส่เอาพี่น้อง เราบ่ต้องแบบว่า พี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คิดอยากกินสุกี้พี่น้องคะ สิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ย เนื้อเป็นโลค่ะพี่ ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าสิเป็นสุกี้ ทุกอย่างค่ะพี่น้อง เราเฮ็ดครบเครื่อง เตรียมเครื่องเนาะค่ะเนาะ สิใส่อิหยังก็ใส่ค่ะพี่น้อง ที่เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคะ เออ เราต้มลง สมมุติว่าเราน้ำซุปแซ่บแล้ว เราก็เอาที่เราเตรียมไว้นี่ใส่หม้อเครื่องสุกี้นั่นก็มีต่างหาก มีน้ำจิ้มต่างหากพี่น้องเอ้ย ซุมื้อเฮ็ดม้วนเดียวจบเลยค่ะพี่น้องคะ มาเด้อผู้ใดอยากกินสุกี้ รสชาติหม้อเลยค่ะพี่น้องคะ อยากใส่ผักอิหยังเราก็หามาค่ะพี่น้องคะ เราก็ม้วนลงหม้อเทื่อเดียวเลยค่ะพี่น้องคะ ที่น้องคะ ยายสาเฮ็ดเป็นโลเลยนี่นะ เออ เฮ็ดกินเต็มที่เลยพี่น้องคะ เครื่องก็ครบ ที่สำคัญก็คือ ขอให้น้ำซุปมันรสชาติมันเข้มข้นค่ะพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องคะ มันพี่น้อง <coughs> โอ้บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่ชุดมาแล้วยายสาก็สิ อันเฮ็ดหม้อเดียวเลยบ่ต้องแยกหยังเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จเลยค่ะพี่น้องคะ อันคำว่าสุกี้นี่ก็คือ เฮามีน้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องซื้อสำเร็จมาแล้วก็เฮาก็มาพี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่เครื่อง สุกี้นั่นก็มีต่างหากมีน้ำจิ้มต่างหากพี่น้องเอ้ยซุมื้อ กินเบิดบ่น้อมื้อนี้น้อ เทิงผักอีกพี่น้อง เทิงผัก สำเร็จโลดค่ะพี่น้องคะ <coughs> โอ้ยบ่ทันค่ำอยู่ยายสาก็บ่มีเสียงเนาะ ซุมื้อนี้พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดคิดว่ามันที่เฮาอยากกินพี่น้องคะ เออสิใส่ผักหยังเฮาก็ อันหามาใส่เอาพี่น้องเฮาบ่ต้องแบบว่า ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าสิเป็น สุกี้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดครบเครื่องพี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่หยังเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จเลยค่ะพี่น้องคะ อันคำว่าสุกี้นี่ก็คือ เฮามีน้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องซื้อสำเร็จมาแล้วก็เฮาก็มา ชนบท ก็ขอเชิญทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายสาสิ เฮ็ด สุกี้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ยายสาเฮ็ดเป็นโลเลยนี่นะ เออ เฮ็ดกินเต็มที่เลยพี่น้องค่ะเครื่องก็ครบ พี่น้องค่ะ ยายสาเฮ็ดเป็นโลเลยนี่นะ เออ เฮ็ดกินเต็มที่เลยพี่น้องค่ะเครื่องก็ครบ กินเบิดบ่น้อมื้อนี้น้อ เทิงผักอีกพี่น้อง เทิงผักอีกเด้อนี่บ่ทันเอาผักมา ไว้อยู่บ่ทันเตรียมอยู่แช่ไว้อยู่ค่ะพี่น้องมันค่ำอันเวลาถ่ายคลิปมันค่ำหลายก็บ่เห็นหุ่งสวัสดีตอนเย็นค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายสาสิ เฮ็ด สุกี้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่ ว่าต้องให้มันครบเครื่องมากหรอกค่ะพี่น้องคะเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสาคิดจั่งใดบุ คิดอยากกินมาเตรียมเครื่องเนาะค่ะเนาะ สิใส่อิหยังก็ใส่ค่ะพี่น้อง ที่ชนบท ก็ขอเชิญทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อของน้ำซุปหมายถึงน้ำน้ำซุปค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สิแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ คือยายสามื้อนี้ยายสาก็ต้มคิดว่ามันที่เราอยากกินพี่น้องคะ เออสิใส่ผักหยังเราก็ อันหามาใส่เอาพี่น้องเราบ่ต้องแบบว่าเตรียมเครื่องเนาะค่ะเนาะ สิใส่อิหยังก็ใส่ค่ะพี่น้อง ที่เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคะ เออเราต้มลงสมมุติว่าเราน้ำซุปแซ่บแล้วเราก็ เอาที่เราเตรียมไว้นี่ ใส่หม้อ อยู่ที่น้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ยายสาซื้อหมูมาโลหนึ่งยายสาเฮ็ดเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หั่นเบิดเลย คือสิแม่น ว่าต้องให้มันครบเครื่องมากหรอกค่ะพี่น้องคะเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสาคิดจั่งใดบุ <coughs> คิดอยากกินไหมคิดว่ามันที่เราอยากกินพี่น้องคะ เออสิใส่ผักหยังเราก็ อันหามาใส่เอาพี่น้องเราบ่ต้องแบบว่าเตรียมเครื่องเนาะค่ะเนาะ สิใส่อิหยังก็ใส่ค่ะพี่น้อง ที่ ชนบท ก็ขอเชิญทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะห่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยากใส่ผักอิหยังเราก็หามาค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ม้วนลงหม้อเทื่อเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่ เอ้ามื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องมันสิค่ำก่อนเดี๋ยวไปเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะหม้อคือสิ หม้อคือสิเดือดได้ที่แล้วล่ะค่ะพี่น้องพี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องค่ะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่เครื่อง สุกี้นั่นก็มีต่างหากมีน้ำจิ้มต่างหากพี่น้องเอ้ยซุมื้อเฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคะ เออเราต้มลงสมมุติว่าเราน้ำซุปแซ่บแล้วเราก็ เอาที่เราเตรียมไว้นี่ ใส่หม้อ ว่าต้องให้มันครบเครื่องมากหรอกค่ะพี่น้องคะเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสาคิดจั่งใดบุ <coughs> คิดอยากกินไหมเนาะค่ะพี่น้องก็รีบมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็รีบมาถ่าย อันเว้าให้เพื่อนๆฟังว่าว่ามื้อนี้ยายสาสิเฮ็ดสุกี้กินค่ะพี่น้องค่ะ ห่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยากใส่ผักอิหยังเราก็หามาค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ม้วนลงหม้อเทื่อเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ที่พี่น้อง <coughs> โอ้ บ่มีฮอดเสียง คืออยากกินสุกี้พี่น้องคะสิเฮ็ดหม้อเดียวค่ะพี่น้องโอ้ยเนื้อเป็นโลค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้องคะ เออเราต้มลงสมมุติว่าเราน้ำซุปแซ่บแล้วเราก็ เอาที่เราเตรียมไว้นี่ ใส่หม้อ น้ำซุป กระดูกหมูไว้ก่อนอ่า ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย ชนบท ก็ขอเชิญทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อิหยังเขาเจ้าเฮ็ดสำเร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ อันคำว่าสุกี้นี่ก็คือ เรามีน้ำจิ้มเรียบร้อยค่ะพี่น้องซื้อสำเร็จมาแล้วก็เราก็มา ว่าต้องให้มันครบเครื่องมากหรอกค่ะพี่น้องคะ เราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายสาคิดจั่งใดบุ <coughs> คิดอยากกินไหม น้ำซุป กระดูกหมูไว้ก่อน อ่า ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย ผักอีกเด้อนี่บ่ทันเอาผักมา